คุณพี่ครับคือเป็นอ่าญาติฝั่งไหนของน้องนัทครับ
เอ่อ ก็เป็น เป็นลูกพี่ลูกน้องครับ
ครับอืม
โตมาด้วยกัน
อืมอยากให้
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
เล่าตอนแบบน้องนัทเป็นเด็กครับวัยเด็กเป็นยังไงครับ
ไอ้นัทเนี่ยตอนเด็กมันจะเป็นเด็กแบบเขาเรียกว่าเด็กสร้างสรรค์เด็กกิจกรรม
อืมครับ
แบบจัดๆเลยนะครับว่ามันชอบที่จะแบบหาอะไรมาประดิษฐ์ประดอย
อืมอืม
หาที่จะแบบเล่นกับตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ
ครับอืม
เหมือนว่าคุยกับตัวเองหน้ากระจกอะไรประมาณนี้เขาชอบทำเป็นแบบนั้น
อ๋อ ครับอืมคุณพี่สนิทอะไรกับน้องนัทประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ก็ก็โตมาตั้งแต่เด็กด้วยกันนะครับเล่นตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ อืม
ครับ
กี่กี่ขวบครับคุณพี่ณตอนนั้นย้อนไป
ก็ตั้งแต่เกิดครับ
ตั้งแต่เกิดเลย
ครับเพราะอายุห่างกันประมาณสามเดือน
อ๋อ
ครับ
แล้วคือตอนเด็กน้องนัทนิสัยยังไงครับร่าเริงสดใส
ใช่ครับใช่
เป็นคนที่แบบ
ใช่ร่าเริงมาก
อืมครับ
ครับส่วนใหญ่ไอ้อย่างตอนที่เรียนตอนตั้งแต่สมัยเด็กเลยก็จะแบบมีแววตั้งแต่เด็กครับเป็นผู้นำประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ชอบแบบกิจกรรมเยอะมาก
อืม แล้วพอเรียนจบแล้วสายที่น้องเขาเรียนมาคือเป็นแบบนักข่าวเลยไหมที่เราเห็นภาพจำของเขา
ไอ้ ไม่ใช่ครับเริ่มต้น น้องเขาอะชอบไอ้เกี่ยวกับดีเจเกี่ยวกับการจัดอ่าวิทรายการวิทยุครับ
อืม ครับ
ปกติเขาอยู่ที่อ่าเรียนที่สมัยวิทยาลัยเนาะเขาก็จะอยู่เขาเรียนบัญชีก็จริงแต่เขามันจะมีชมรมของเขาไอ้พวกอ่าเขาเรียกว่าไงนักจัดรายการวิทยุสมัครเล่นประมาณนี้ครับเขาก็จัดเขาจะมีทีมของเขาพอโตขึ้นมาปุ๊บเขาก็ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพเนาะแต่เขาก็ยังทำงานเป็นดีเจอยู่ครับก่อนที่จะแบบเขามีความฝันว่าเขาอยาก
อืม ครับ อ๋อ ครับ อืม อ๋อ ส เป็นนัก
เขาอยากเป็นนักข่าวครับเขาอยากที่จะมาอ่านข่าวที่อ่าหน้าหน้าจอทีวี
อ๋อ ที่ ครับ
ครับประมาณนี้
อืมแล้วก็คือเขาชอบเรื่องพวกออกจอออกหน้ากล้องอยู่แล้วอะไรคุณพี่ความกล้าของน้องเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเราเราเห็นตอนนั้นที่เขาแบบว่าฝันอยากเป็นเรารู้สึกไงครับว่าในฐานะที่เราแบบเออลูกพี่ลูกน้องสนิทกับเขามาก
ก็ทีแรกก็ให้ความหวังกันนะครับก็เหมือนว่าเออเราเรามีความฝันเห็นน้องมีความฝันเราก็เออเราทำความฝันไปด้วยกันประมาณนี้ครับ
อืม ครับ อืม
รอกันมาดูมามาเจอความประสบความสำเร็จด้วยกันก่อนประมาณนี้
ครับอืม
ครับ
แล้วพอเขาได้เข้ามาแล้วมันคือว่ามันเป็นหนึ่งความสำเร็จที่น้องเขาตั้งใจแล้วคุณพี่รู้สึกไงว่าอ่ามาอยู่หน้าจอนะเห็นหน้าจอแล้วเปิดหน้าอ่านข่าวแบบทางก่อนหน้านี้ก็คือเนาะอย่างที่เรารู้กันอมรินทร์แล้วก็มาอยู่ช่องแปดอะครับอืม
ครับ ก็
ฝันของน้องสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่
ก็รู้สึกดีใจด้วยนะครับเนาะ
อืม
รู้สึกว่าน้องเขาน่าจะหมดห่วง
ครับ
น้องน้องเขาได้สมหวังละไปอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เหลือที่เหลือก็อาจจะเป็นแค่ครอบครัวของเขาที่เขาอาจจะห่วงอยู่ประมาณนี้ครับเพราะเขายังมีน้องอีกสองคน
อืม อืม อ๋อ
น้องแท้ๆอีกสองคน
ครับ
ที่ยังแบบ
ยัง
ยัง
เรียน
อ่ายังยังยังไม่ประสบผลสำเร็จ
อ๋อ
พอสมควรประมาณนี้ครับครับ
ครับ เออ
เขาก็อาจจะห่วงสองคนนี้อยู่หลักๆเลยเพราะเขาชอบโทรมาปรึกษากับผม
อ๋อ อ๋อ
เรื่องน้องสองคนนี้เป็นหลัก
อ่าเขาโทรมาปปรึกษาเรื่องอะไรประมาณไหนครับว่าเออ
ส่วนใหญ่ก็
มีเปียงเป็นห่วงน้องเรื่องเรียนเรื่อง
ใช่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 ครับเพราะว่าเขาห่วงน้องสองคนเขาจะอยู่ยังไงเขาจะดูแลพ่อแม่ได้ไหมประมาณนี้ครับเพราะเขาเป็นเสาหลักเขาทำงานหนัก
อืม อืม อืม
สุดๆนะครับเขาทำงานแบบ
ครับ